สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่อง ระบบสมองเรื่องการพัฒนาองค์ประกอบทักษะ ของสมอง EF Executive Function นะคะ โดยภาพรวมแล้วสมองเราจะทำงาน ทั้ง EQ IQ และระบบส่วนต่างๆนะคะ การ เรียนรู้เรื่อง EQ คือการ ความสามารถของสมองในการกำกับความคิด ความรู้สึก การกระทำเพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย นะคะ สมองของเราไม่ใช่พัฒนาแค่ ส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะ บูรณาการ และก็ ประมวลไปพร้อมๆกับการทำงาน ในการลงมือทำ การวิเคราะห์ตัดสิน การวางแผน การตรวจสอบตัวเอง การแก้ปัญหา ตลอดจนการควบคุมอารมณ์ บริหารเวลา และการจัดความสำคัญ การกำกับตัวเอง มุ่งมั่นทำจน บรรลุจุดประสงค์เป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ EF ด้านที่ 7 คือการริเริ่มลงมือทำ การริเริ่มลงมือทำ ตัดสินใจลงมือทำด้วยตัวเอง ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งสำหรับนักคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ ทักษะทางสมองส่วนนี้จะส่งเสริมให้เด็กๆได้ลงมือกระทำ เช่น บุคคลตัวอย่างที่รู้จักเป็นนักประดิษฐ์ นักคิดค้น ทำงานด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่น จนประสบความสำเร็จ
อย่างต้องร่วมกันสรรสร้างเล่นจำลองของ ประหยัดเงินทันทีเล่นอย่างนี้ไรก็ประหยัดแล้วเป็นประโยชน์เล่นอะไรทำเองเล่นอะไรทำเองเก่งเท่าเขาทุกอย่างต้องร่วมกันสรรสร้างเล่นจำลองของ ประหยัดเงินทันทีเล่นอย่างนี้ไรก็ประหยัดแล้วเป็นประโยชน์เล่นอะไรทำเอง เก่งเท่าเขา อย่างต้องร่วมกันสรรสร้าง
กิจกรรม ท้าให้เด็กทำนะคะ
ลองของ
กิจกรรมนี้จะให้เด็กๆทำของเล่นหรือของใช้จากวัสดุเหลือใช้ มาหนึ่งอย่าง หรือเลือกทำอาหารจากขนมปังแผ่น แล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอสวยๆและภาพมาให้คุณครูประจำชั้น ดูกันด้วยทุกคนเลยนะคะ ค่ะกิจกรรมที่ 1 I can do หนูทำได้ ให้เด็กๆนะคะ หาอุปกรณ์ของใช้ที่อยู่ในบ้าน ที่เหลือใช้เช่น ขวดน้ำ กล่องนม กล่องพัสดุของคุณพ่อคุณแม่ แล้วเด็กๆก็มาประดิษฐ์เป็นของเล่น หรือของใช้ให้คุณครูดูนะคะ
เล่นอะไรทำเองเก่งเท่าเขาทุกอย่างต้องรวมกันสรรสร้างเล่นจำลองของโปรดประหยัดเงินทันทีเล่นอย่างนี้ไรโทษประหยัดแล้วเป็นประโยชน์เล่นอะไรทำเองเล่นอะไรทำเองเก่งเท่าเขาทุกอย่างต้องรวมกันสรรสร้างเล่นจำลองของโปรดประหยัดเงินทันทีเล่นอย่างนี้ไรโทษประหยัดแล้วเป็นประโยชน์เล่นอะไรทำเอง เล่นอะไรทำเองเก่งเท่าเขาทุกอย่างต้องรวมกันสรรสร้างเล่นจำลองของโปรดประหยัดเงินทันทีเล่นอย่างนี้ไรโทษประหยัดแล้วเป็นประโยชน์เล่นอะไรทำเองเล่นอะไรทำเองเก่งเท่าเขาทุกอย่างต้องรวมกันสรรสร้างเล่นจำลองของโปรดประหยัดเงินทันทีเล่นอย่างนี้ไรโทษประหยัดแล้วเป็นประโยชน์เล่นอะไรทำเอง
สวัสดีค่ะสำหรับพี่อ2นะคะ โจทย์ของ EF ด้านที่ 7 คือ ความคิดสร้างสรรค์ริเริ่มลงมือทำนะคะ ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง วันนี้เราจะมาสร้างสรรค์อาหารว่างจากขนมปัง นะคะ ขนมปังอ2เตรียมเลยค่ะ ขนมปังไส้ที่เราจะมาทำแซนด์วิชนะคะเอจะเริ่ม เด็กๆนะคะ มีที่บ้านมีอะไรนะคะ ลองทดลองทำได้เลยค่ะ นะคะ พาคุณพ่อคุณแม่ ปรึกษากัน อันนี้ครูเอทามปลาทูน่าแล้วก็มายองเนส ก่อนนะคะ เด็กๆมีอะไรก็ทำ ที่บ้านได้เลยค่ะ ถ้า นี้มาทูน่าเสร็จ ถ้าเป็นเด็กเล็ก ครูเอจะให้ทำเป็น ปูอัดค่ะ ถ้าเป็นของเด็กที่เด็กโตหรือเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะใส่ ที่ตามใจชอบได้เลยค่ะอันนี้คุณเอใส่ไข่1อันแล้วต่อด้วย ซอสมะเขือเทศอุ้ยไม่สวยเลย ต่อด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ ของเด็กๆอาจจะเป็นแบบที่ไม่ใส่พริกนะคะของเด็กๆก็จะปะไป ต่อไปเราจะมาด้วย ให้สารอาหารครบถ้วนนะคะคุณเอก็จะเอา ผัก เด็กๆใช้ผักกาดหอม ใช้ผักกาดหอม ผักที่เด็กๆลองกินได้นะคะ ตอนนี้นะคะคุณเอก็ มาใส่แล้วเสร็จแล้วติดด้วย ขนมปังอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมคะ ขนมปังแผ่นนี้เราสามารถ ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง เป็นกิจกรรมในบ้านที่น่าสนใจนะคะคุณพ่อคุณแม่เอาไปลองทำกับเด็กๆดูเด็กๆก็จะได้มีโอกาสทำ แบบนี้เลยนะคะ พอได้ออกมาแล้วปุ๊บ เป็นสี่เหลี่ยมวิธีการต่อไปค่ะเราก็ตัดสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เด็กๆนะคะก็ตัดลงมาเลยค่ะนี่ ดูสิ เห็นไหมคะใช้มีดแบบนี้ก็ได้หรือที่บ้านใครมี มีดแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ แตนแตนแตน จ้าเอ๋ ดูสิ ขนมอาหารว่างของเด็กๆมาแล้ว แซนด์วิชแสนอร่อย อาหารง่ายๆ เห็นไหมคะ เสิร์ฟคุณพ่อคุณแม่ได้เลยค่ะ ขอให้สนุกกับการ กิจกรรมนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของกิจกรรมที่ส่งเสริม กลุ่มทักษะการปฏิบัตินะคะ จะมีการวางแผนการตั้งเป้าหมาย สวัสดีค่ะสำหรับเด็กอนุบาล1นะคะ
เด็กๆจะมีจุดเริ่มต้นและ
คุณครูจะพาทำ ขนมจากขนมปังแผ่นสี่เหลี่ยมนี่แหละค่ะ
เป้าหมายในการทำงานจนสำเร็จนะคะ
วันนี้คุณครูจะทำขนมปังเย็นเรามาดู ส่วนประกอบนะคะมีน้ำแข็ง น้ำแดงนมเย็น นี่มีนมโรงเรียนด้วยนมโรงเรียนนี่เด็กๆเบื่อหรือยังคะถ้าเบื่อแล้วเราก็มาทำขนมได้นะคะเด็กๆคะต้องกินนมทุกวันด้วย ครูเอจะเริ่มเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ มีดพลาสติกแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะเราจะหั่นขนมปังเป็นสี่เหลี่ยม นี่แบบนี้ค่ะเล็กๆแล้วเราก็ใส่ถ้วย อันนี้นะคะเราใส่ไว้ก่อนเลย นะคะกล้ามเนื้อมือจะได้แข็งแรงเด็กๆหัดทำกับหัดทำของพวกนี้บ่อยๆนะคะคุณพ่อคุณแม่พาทำนะคะให้เด็กๆได้ลองด้วยตัวเองนะคะ หั่นแบบนี้หรือคุณแม่คุณพ่อทำ เป็นชิ้นเล็กๆแล้วให้เขาใช้นิ้วอะค่ะบิดอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะก็เป็นการใช้กล้ามเนื้อมือเด็กๆล้างมือให้สะอาดนี่นะคะแล้วก็ ใส่ลงไป ทำ สี่เหลี่ยมนะคะฉีกขึ้นมา แล้วแต่เด็กๆเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะการทำ กิจกรรมแบบนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะให้เด็กๆเสริมความมั่นใจกล้าคิดกล้าแสดงออก นะคะแล้วก็คิดเริ่มสร้างสรรค์ลงมือทำไม่ต้อง รอคอยส่วนตัวขนมปังเราเก็บเสร็จแล้วคุณเอจะมาทำเริ่มที่ ของส่วนของนมเย็นนะคะขออนุญาต เตรียมอุปกรณ์ค่ะ ส่วนตัวนมเย็นนี้นะคะคุณเอจะใช้นมนักเรียนนี่แหละค่ะนมโรงเรียนนะคะเท ไปครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ ไปครึ่งกล่อง นะคะใส่ด้วยน้ำแดง ดูสิโอ้โห คุณเอจะใช้ถ้วยตวงช้อนตวงหนึ่ง ช้อนตวงสองดูเปลี่ยนสีแล้วค่ะเด็กๆดูสิคะ เกิดอะไรขึ้น ไม่ยากเลยค่ะขนมแบบนี้นะคะเด็กๆอยู่บ้านดูสิคะ เปลี่ยนสีแล้วค่ะ เป็นนมเย็นของเด็กๆเลย นะคะ แล้ว คุณพ่อคุณแม่คอยดูแลเด็กๆนะคะเพิ่มมากขึ้น เราก็ชง คนให้เข้ากัน นะคะเตรียมอุปกรณ์คราวนี้ได้นมเย็นแล้ว ได้นมคราวนี้เราจะเอามาทำ ปังเย็นกันขอแบ่งขนมปังเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนอีกอันนึงไว้ข้าง ล่างนะคะเราก็เท ต่อไปตักน้ำแข็งเลยค่ะรอสักครู่นะคะ ที่ตักน้ำแข็งเดี๋ยวรอสักครู่เด็กๆจ๋า ที่ตักน้ำแข็ง ที่ตักน้ำแข็งเด็กๆค่ะเอาน้ำแข็งป่นอย่างนี้ค่ะ ใส่ได้เลยนะคะ ใส่น้ำแข็ง1 2ทับ2ช้อน3ช้อนทัพพี4ช้อนนี่อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ชืบ ตกแต่งให้สวยงาม ด้วย น้ำแดง นิดหน่อยพอค่ะ แล้วก็นมข้นหวาน นะคะ เสร็จแล้วค่ะง่ายมากเลย ขนมปังเย็นพร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ